เหตุที่ให้เกิดเหตุก็คือเหตุให้เกิดเหตุหกประการนี้ อันได้แก่เหตุให้เกิดความโลภ เหตุให้เกิดความโกรธ และเหตุให้เกิดความหลง ว่าเกิดมาจากอะไร วิธีการอย่างนี้เท่านั้นที่จะเป็นวิธีการแก้ที่ถูก ตลอดจนวิธีการที่จะใช้โยนิโสมนสิการ การที่จะใช้สติสัมปชัญญะในการที่จะมาสกัดกั้นอกุศลต่างๆที่ไม่ให้เข้าครอบงำจิตใจ อย่างนี้เท่านั้นนะที่เป็นวิธีการที่ถูก ถ้าหากว่าตราบใดที่มนุษย์ยังไม่เข้าใจวิธีการอย่างนี้ ปัญหามันจะเกิดขึ้นตลอดเวลา ใครจะไปพูดไปอย่างไร มันไม่ฟังเพราะมันไม่เข้าใจ เขาไม่รู้ เขาไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องทำอะไรไปตามอารมณ์ ตามที่เขาคิดว่าเขาทำถูกต้องแล้ว ใครจะพูดอะไรเขาไม่รู้เรื่อง เพราะแกไม่รู้นี่ว่า แกเนี่ยถูกอกุศลเข้าครอบงำอย่างไรบ้าง แกกำลังตกเป็นทาสของความโลภอย่างไร ความโกรธอย่างไร ความรุ่มหลงอย่างไร แกไม่รู้ไม่เข้าใจ ฉะนั้นจะให้ใช้ใช้กุศลธรรมมาสกัดกั้นอย่าให้อกุศลเหล่านี้มาครอบงำใจเรา ซึ่งเราจะได้ไม่ทำอะไรที่ผิดๆลงไป แกก็ไม่รู้เรื่อง เพราะว่าเราไม่ได้สอนกันมาในลักษณะนี้ ความเจริญเติบโตของมนุษย์ที่เราเจริญเติบโตขึ้นมาในปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้สอนกันอย่างนี้ เราสอนกันแต่ให้เกิดความโลภ สอนกันแต่ให้เกิดความโกรธ สอนกันแต่ให้เกิดความหลง กันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยแล้ว ฉะนั้นเราก็ไม่เข้าใจในสภาพของชีวิต แม้แต่การจะปรับตัวปรับใจของตนเอง เราก็ ทำไม่ถูก เพราะว่าไม่รู้จริงๆ เราจะรู้ก็ต่อเมื่อเรามาศึกษาคำสอนของพระพุทธองค์เท่านั้นจึงรู้ ถ้าไม่ศึกษาแล้วเราก็ไม่รู้ ฉะนั้นก็ต้องตกไปเป็นทาสของอกุศลกันเนี่ยไม่สิ้นสุด เพราะว่าเราไม่ได้สอนกันอย่างนี้ และท่านทั้งหลายจะสังเกตได้อย่างหนึ่งว่า มีบ้างไหมมีครอบครัวไหนบ้าง ที่พ่อแม่เนี่ย จะสอนลูกให้เข้าใจถึงวิธีดับความโลภดับความโกรธดับความหลงแก่ลูก ไม่มีเลย วิธีดับไม่มี ที่จะให้แต่ละคนเนี่ยปฏิบัติด้วยตัวของตัวเอง ไม่ได้สอน เราไม่ได้ชี้ไปให้แกเห็นถึง สภาวะของจิต ว่าเนี่ยไอ้จิตคิดอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ดี เป็นจิตอะไรอะไรเนี่ย เราไม่ได้สอนกัน เราไม่ได้อบรมกันมา เพราะฉะนั้นก็ก็เนี่ยก็เป็นคนกันมาในลักษณะเนี่ยก็เท่าที่เป็นๆกันอยู่ แต่ว่าคุณธรรมหรือความรู้ความเข้าใจในสภาวะของตัวเองนั้นลดน้อยลง และท่านจะสังเกตได้อย่างหนึ่งว่า คนที่เรียนมากเนี่ยนี่หมายถึงเรียนเรื่องนอกตัวมาก คนนั้นจะห่างจากตัวเองมากที่สุด จะไม่รู้จักตัวเองมากที่สุด ตามลำดับ จากการที่เขารู้เรื่องอะไรต่างๆภายนอกมากเหลือเกินเนี่ย แต่คนนั้นจะไม่รู้เรื่องตัวเองเลย ฉะนั้นจะเห็นได้จากผลของการศึกษาในปัจจุบัน ผู้ที่รู้มากที่สุด แต่กลับไม่รู้จักตัวเอง ห่างตัวเองมากที่สุด ซึ่งเราจะเห็นได้ชัดเจนในสังคมปัจจุบัน นี่ก็เป็นเพราะว่าเราศึกษานอกตัว ไม่ได้ศึกษาย้อนเข้ามาหาตัวเอง ยิ่งศึกษามากยิ่งห่างตัวเองไปไกลเข้าไกลเข้าตามลำดับ จนกระทั่งไม่รู้จักตัวของตัวเอง แล้วเราก็เข้าใจว่าเราศึกษาจบแล้วมันเป็นการศึกษาออกนอกตัวซึ่งต่างจากในพระพุทธศาสนาที่ศึกษามากแล้วก็ต้องเข้ามาหาตัวและที่ใกล้ชิดตัวมากที่สุดนั้นก็คือศึกษาถึงเรื่องปรมัตถธรรม หรือศึกษาในพระอภิธรรมเป็นการศึกษาวนเวียนอยู่ในตัวเองทั้งนั้นเลย ที่จะใกล้ชิดตัวมากที่สุดจะรู้เรื่องอะไรก็ตามมันก็ต้องย้อนเข้ามาหาตัวเองทั้งนั้น เนี่ยก็คือวิชาทางพระอภิธรรมซึ่งเราก็ไม่ค่อยได้ศึกษากันมากนักพระเองก็ไม่ค่อยได้เรียนกัน ไม่ได้เป็นหลักสูตร ฆราวาสก็มีโอกาสเรียนกันได้น้อย อย่างน้อยก็กลุ่มนี้แล้วก็อีกหลายๆกลุ่มซึ่งก็มีจำนวนไม่มากนัก เท่านั้นน่ะที่มีโอกาสที่จะได้เรียนแล้วนอกนั้นก็เป็นเรื่องพิธีกรรมพิธีกรรมกันตายแล้วก็สวดอภิธรรมตายแล้วก็สวดอภิธรรมแต่ไม่รู้เรื่องเท่านั้นเองจึงเป็นเรื่องที่น่าเสียดายว่าถ้าเราเรียนกันมากๆขึ้นเรียนกันให้กว้างขวางขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้เข้าใจสภาพของตัวเองดีขึ้นและนั่นแหละคือความมุ่งหมายที่ที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็จะอยู่ในโลกมนุษย์กันอย่างไร และก็จะทำอะไรบ้างที่มันเกิดผล แก่สังคมมนุษย์เนี่ยเพราะฉะนั้นในเหตุหกนี้ท่านจึง ชี้ให้เราได้เห็นถึงถึงตัวเหตุ ของสิ่งทั้งปวงว่าก็มาจากหกประการนี้ ทั้งฝ่ายดีก็คือไม่โลภไม่โกรธไม่หลง เพราะความไม่โลภไม่โกรธไม่หลงนั้นก็ทำให้เกิดผลผลดีเป็นผลฝ่ายดีขึ้นมา นี่คือสภาวะของคำว่าเหตุการศึกษาตอนนี้ขอให้ให้ท่านทั้งหลาย